สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพ พ่อเวียงสิเอาคลิปวิดีโอตั้งแต่เริ่ม ลงมาให้ชม คลิปวิดีโอเสียบยอดมะละกอ นี่คือยอดกิ่งมะละกอที่มันแตกออกมาเป็นแขนงแล้วก็ออกลูกออกมาก็เลยไปตัดมา เป็นมะละกอพันธุ์ดี แต่เสียดายก็เลยตัดเอากิ่งนี่มา เพื่อสิมาเสียบใส่ต้นตอ รักษาสายพันธุ์ ลูกมันนี่ก็ตัดออกซะก่อน ให้มันเกิดขึ้นใหม่ ใบมันนี่ก็ตัดออก ตัดออก ตัดออกไป เหลือไว้แต่ปลายมันนี่นิดเดียว คลิปนี้เป็นคลิปเก่าที่เอามารีแอคให้เบิ่งว่า ได้รับความสนใจ จากผู้ชม 2 ล้านวิว ก็เลยเอามาให้เบิ่งครับ สิได้ให้รู้รายละเอียด ย้อนหลังไปอีกครับ อันนี้ต้นตอ ต้นตอเนี่ยก็ประมาณเอาต้นตอ อายุประมาณ 1 ปีเนี่ยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ทั้งต้นตอและนั้นยอดที่เสียมาเสียบนี่ก็คือประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 นิ้วครับ พอตัดอะไรก็แต่งครับ เนี่ยต้นประมาณ 1 นิ้ว ตัวยอดนี่ก็ประมาณ 1 นิ้วครับ ปากกาเอา บ่ต้องเอาไว้ยาวหรอกครับ เอาไว้ประมาณ 20 เซน หรือ 25 เซน แล้วก็ตัด ต้นตอกับยอดนี่ก็ต้องให้มันเท่ากันครับ ทำง่ายๆครับแต่ใจเย็นใส่เวลา ถุงพลาสติกนี่ก็เป็นถุงพลาสติก ที่ซื้อมาจาก ที่หิวมาจากตลาดที่เขาใส่ผักใส่หยังให้ฮะล่ะ แล้วก็มาปาดเอา ส่วนต้นตอนี่ก็มาผ่าครับผ่าในระหว่างกึ่งกลางนี่ละ ผ่าลงไป ให้ลึกๆประมาณสัก4 เส้น เกือบ5 เส้น แล้วเอายอดมันมา ปาดให้เป็นลูกลิ่ม ปาดเขาให้เป็นลูกลิ่มงามๆครับ ให้เนื้อมันเรียบกันอีหลีครับ ใจเย็นๆครับ แล้วก็ เอามาเสียบใส่ต้นต่อ กดเข่าดึงเข่าให้มันแน่น ให้เนื้อเยื่อของมันสนิทติดกันงามๆครับ แล้วเราก็เอาฟางนี่แหละครับฟางนี่มามัด เพื่อว่าให้เนื้อเยื่อ ระหว่างต้นตอกับยอดนี่มันติดกันดีๆให้มันแน่นครับ ที่นี่ก็เอาถุงพลาสติก ถุงหมักกะแลง ที่หิ้วผักหิ้วหญ้ามาจากตลาดเนี่ยแล้วก็มาปาดเอาแล้วก็พัน นี่เพิ่นบอกให้พันแต่ข้างล่างขึ้นบน เพื่อว่าบ่ให้น้ำเข้า ในระหว่างบาดแผลนี่ ถ้าน้ำเข้ามันก็สิเกิดเชื้อราดำแล้วมันก็สิเน่า มันก็สิบ่ติด ต้องใจเย็นๆพันให้ดีครับพัน อย่าให้น้ำเข้าได้ตอนที่เรารดน้ำ พันขึ้นไปครับพันแต่ล่างขึ้นบน ให้มันทับกันขึ้นไปเรื่อยๆ พลาสติกนี่ก็คือถุงหิ้วผัก มาจากตลาดนั่นแหละมาตัดเอา คลิปนี้เป็นการ วารีแอคชั่นคลิปเก่า ที่ว่าผ่าน ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วเป็นคลิปเดียว ที่เล่นยูทูบเบอร์แล้วผ่านได้ นี่แหละครับพันเอาพันให้ดีๆ บ่ให้น้ำเข้าได้ครับ พอพันเสร็จแล้วก็ต้องใส่ นี่แหละปูนกินหมากนี่แหละครับ ปูนกินหมาก มาทาแผลที่เราตัดรากมันออกเนี่ย รากมันก็คือตัดออกเบิดแล้วเพื่อว่าให้มันเกิดใหม่ ปูนกินหมากคือเป็นการรักษาแผลครับ ดินนี่คือสำคัญเด้อครับดินนี่ สำคัญหลายดินนี่ต้องเป็นดินจืดครับ ดินในเหงาไผ่นั่นแหละครับมาผสมกับแกบเก่า อย่าไปใส่ดินอันนั้นเด้อครับดินในถุงที่เขาซื้อมาจากอันนั้นนะ มันสิเข้ม ก็เลยใส่ดินเนี่ยดินโค่นไผ่ดินในเหงาไผ่ ผสมแกบเก่าครับ ผสมแกบเก่ากดให้แน่นครับ การรดน้ำนี่ก็ บ่แม่นรดทุกวันทุกวันเลยครับ นานๆรถที่ ให้เบิ่งไปยาวๆครับ คลิปนี้สิถ่ายตั้งแต่เริ่มต้น จนไปถึงว่า มะละกอต้นนี้ออกลูกพุ่นล่ะครับ และกล้ารับประกันว่านี่คือคลิปเป็นความจริง ให้เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ พอมัดแล้วแล้วก็เอาย้ายมาไว้ในห่มนี่แหละครับ ในสวนเพาะซ้ำของพ่อเวียงนี่แหละเอาไว้ในห่มนี่แหละ เนี่ยต้นไม้ที่ว่ามะละกอที่เสียบไว้ ก็แตกยอดแตกยังแล้ว ก็ให้เชื่อถือได้ว่า เป็นเรื่องจริงทำจริง บ่แม่นเอาพลาสติกมาพันให้หมู่เบิ่งแล้วละหนีบ่เห็นผลงานมันบ่แม่นครับ พ่อเวียงเฮ็ดต้องให้เห็นผลงาน นี่ต้นนี้ก็ออก แขนงออกยอดออกหยังใบใหม่แล้ว ให้เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ หลังจากเพาะซ้ำเลี้ยงไว้ได้ประมาณ2 เดือน ก็สิเริ่มออกดอกครับ ก็สิได้เอามาฝังลงดิน ขุดหลุมไว้พอดีแล้วก็ตั้งลงไป ตามด้วยปุ๋ยคอกครับ เอาปุ๋ยคอกโรยๆข้างๆ แล้วก็เกลี่ยดินกลบ หลังจากปลูกแล้ว ประมาณ3 เดือน ก็สิออกลูก นี่แหละคือมะละกอพันธุ์ดี นี่แหละรอยต่อ รอยเสียบ มะละกอเสียบยอดรักษาสายพันธุ์ ขอขอบคุณครับ